สวัสดีครับร้านบีบีกันอินฟินิตี้ครับผมสำหรับปืนกระบอกนี้นะครับเป็นบีบีกันอัดแก๊สจากค่าย Army และ EMG นะครับชื่อรุ่นว่า Army R หกหนึ่งสอง นั่นเองนะฮะเป็นสไตล์ปืนแต่งนะ สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะครับถอดแบบมาจากปืนจริง ฝั่งนี้ก็จะเป็น marking นะครับ Staccato ร่องลึกนะฮะ C ทู นะครับผมแล้วก็มีธงชาติอเมริกาอยู่ตรงนี้นะตัวนี้จะเป็นปืนแต่งนะครับลำกล้องอยู่ที่ สามจุดแปด นิ้ว แล้วก็เป็นลำกล้องแบบ fixed barrel นะครับถ้าในปืนจริงก็ตรงนี้จะเป็น bull barrel นะครับมีขนาดใหญ่เป็นลำกล้องสี่ชั้นนั่นเองนะฮะงานสวยมากนะตัวนี้เดิมๆนะครับศูนย์เล็งมาให้แถมมาให้นะครับจะเป็นศูนย์แบบเตี้ยมี fiber optic ด้านหน้านะครับด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับเป็นทรงต่อสู้ แล้วก็แถมเป็นศูนย์แบบยกสูงมาให้นะครับเป็น fiber optic ด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นเพจแล้วก็เป็นศูนย์ยกสูงนะครับเพจตัวนี้สามารถติดอุปกรณ์เสริมนะครับพวก red dot นะครับติดได้เลย แล้วก็โครงปืนนะครับเฟรมปืนตรงนี้จะเป็น modular นะฮะด้านบนสไลด์โลหะนะครับเฟรมกลางโลหะด้านล่างเป็นโพลิเมอร์นะครับชุดยิงภายในเป็นโลหะนั่นเองนะครับด้านล่างตัวนี้จะมีรางสำหรับติดอุปกรณ์เสริมไฟฉายเลเซอร์มาให้เรียบร้อยเลยนะครับผมนี่ตรง grip ของเขาจะเป็นลายแบบนี้นะครับลายดาวนะฮะสวยมากนี่ grip ของเขาแล้วก็ด้านหน้านะครับจะเป็นแบบ ไกนะครับเจาะมาให้สามรูแบบนี้นะตรงนี้น็อตจริงนะฮะ นกสับหลังอ่อนใช้งานได้จริงทั้งหมดปลอกแม็กเป็นแบบ standard ปลอกแม็กนะครับแบบนี้เลยนะอ่า หลังอ่อนของเขาเป็นแบบนี้นะครับผมเนี่ยหลังอ่อนแล้วก็นกสับแบบนี้มี hammer protection มาให้นะครับสำหรับปกป้อง frame ปืนนั่นเองนะฮะสวยมาก magazine มีมาให้แบบนี้นะครับผมเป็น magazine แบบส้นแบบตื้นๆนะครับแล้วก็มีดาวนะครับแบบนี้มาให้สำหรับปิดส้นแม็กนะครับทำให้ปืนสมจริงนั่นเองนะฮะอุปกรณ์พร้อมเล่นนะครับผมแนะนำเลยก็จะมีกระสุนนะครับศูนย์บีบีกันหกมิลแบบนี้ speed loader ในการช่วยโหลดลูกไวนะครับแล้วก็นี่แก๊สนะครับแก๊สสำหรับเติมเป็นพลังงานของตัวปืนซิลิโคนสำหรับล้างทำความสะอาดนะครับใช้คู่กันกับแส้ทำความสะอาดนะฮะนี่ล้างทำความสะอาดหล่อลื่นปืนนั่นเองแล้วก็นี่นะตัวนี้จะเป็นลูกแก้วนะครับสำหรับยิงขวดนะคนที่อยากยิงขวดแตกก็ใช้ลูกแก้วแบบนี้นะครับของ Golden Ball BB GUN นะฮะกล่องเคสใส่ปืนนะครับผมแล้วก็บางคนอยากยิงเป้านะครับยังมีเป้าเหล็กนะครับเป้าเหล็กกับแผ่นเป้านั่นเองนะฮะโอเควิธีใช้งานนะครับแล้วก็จะฉีดซิลิโคนนะครับตัวนี้เลย วาล์วเติมนะครับวาล์วจ่ายวาล์วจ่ายเป็นสแตนเลสนะฮะตัวนี้ ยางปากแม็กนะครับจากนั้นก็ฉีดตรงใต้ตัวนี้นะฮะฉีดตรงลูกสูบของตัวปืนนั่นเองแล้วก็เติมแก๊สนะครับเขย่ากระป๋องแก๊สกดลงแบบนี้ กดเต็มแล้วมันจะเงียบนะครับถ้ากดเต็มเนี่ยมันจะเงียบจากนั้นเราก็เติมกระสุนนะครับใช้ speed loader มันจะช่วยโหลดได้ไวนะปั๊มลงไปแบบนี้เลย บรรจุได้ยี่สิบกว่านัดนะครับสำหรับตัว magazine เขาอ่าบรรจุเสร็จแล้วเราก็ ขึ้นลำนะครับผมเช็คระบบนะ เข้า safe เหนี่ยวไกกดหลังอ่อนปืนไม่ทำงานนะครับกดไกอย่างเดียวปืนไม่ทำงานอ่ะต้องอยู่ในท่านี้ ยิงนะฮะ โอ้โหลูกดกมากนะครับตัวเล็กแล้วก็ยิงแรงสะใจนะครับผมสำหรับตัวนี้ลูกหมดค้างสไลด์ได้แบบนี้เลยนี่ตัวปืนนะฮะ
ช่องทางติดต่อ สแกน คิว อาร์ โค้ดที่หน้าจอ เพื่อเพิ่มเพื่อนไลน์ได้เลยนะครับ